รู้ไหมครับ ครั้งสุดท้ายที่แมนยูบุกไปชนะลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์เนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2016 ผ่านมาแล้ว 9 ปี และเชื่อไหม11 ผู้เล่นคนนั้นไม่มีใครอยู่กับแมนยูแล้ว พวกเขาแยกย้ายกันไปอยู่ไหนบ้าง มารับชมกันครับ ดาบิดเดเกอา ปัจจุบันอยู่ฟิออเรนติน่าลีกอิตาลี แบ็คขวา มาเตโอ ดาเมียน ปัจจุบันอยู่อินเตอร์มิลานลีกอิตาลี คริส สมอลลิง ปัจจุบันอยู่อัลไฟฮาลีกซาอุ เซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งนะครับ ดาลีบิน ปัจจุบันอยู่คิโรนาลีกสเปน แบ็กซ้ายเป็นแอชลีย์ยัง ปัจจุบันอยู่อิปสวิชลีกอังกฤษ เซนเตอร์มิดฟิลด์เป็นมอร์แกนชไนเดอร์แลง ปัจจุบันแขวนสตั๊ดไปแล้ว CM อีกตัวหนึ่งนะครับ มารุยันเฟไลนี่ แขวนสตั๊ดไปแล้วเหมือนกัน ปีกขวา เจสซี่ลินการ์ด ปัจจุบันอยู่ FC โซลเกาหลีใต้ กลางรุก อังเดเอเรล่า ปัจจุบันอยู่โบคาจูเนียร์อาร์เจนตินา ปีกซ้าย อองโตนี่มาซิยาล ปัจจุบันอยู่มอนเตเรลีกเม็กซิโก และหน้าเป้าเวย์นรูนี่ทำประตูได้ด้วยนะ ปัจจุบันแขวนสตั๊ดไปแล้วครับ พวกเราจะต้องรออีกกี่ปีหน้ากว่าแมนยูจะเอาชนะในแอนฟิลด์ได้เนี่ย